สวัสดีครับ นี่มากินไก่นะครับ ไก่ สิมีน้ำจิ้ม อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เนี่ย เด็ดมันเนี่ย เดี๋ยวเอาไปกินพวกผัก ผักนะครับ ได้ผัก ผักนะครับนะ ผักเด้อ ก็จิ้มเผ็ด จิ้มขาม แล้วยำแหนม ไป ลุยกันครับ จัดไปครับ ไก่ตัวหนึ่ง ตัดออกมาเคิ่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวย่างกินบ่เบิด เดี๋ยวชิมไป จ้ะ ไก่อบโอ่ง จ้ะ ได้ ไก่อบโอ่ง ครับ ครับ แล้วก็ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มสลัด ผัก คนสมัยโบราณเขาบอกว่า ไม่กินข้าวเสียงดัง จับ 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 มารยาทไม่ดี แต่นี่ต้องกินเสียงดังเลยครับ มันยังแซ่บ การกินไก่มันมีข้อพิสูจน์หลายประเภท บางคนนี่กินนี่แหมเบิด บ่เหลือ ดูนี่ น้ำมันนี่นะฮะ แหมเบิด บ่เหลือ เห็นปะ บางคนนี่ ไอ้ตัวนี้ก็กินนะนี่ กินก่อน ดูดเอา ใช่ไหมครับ เนี่ย นำเลย บางคนก็กิน บ่กินนี่ ว่า ยำแหนม ยำแหนมร้านไหนวะเนี่ย ตัดรส จวดสดสัก หมูหมู เอาไว้นะ นี่ครับ หากินกับยำแหนม เดี๋ยว บอกสูตร บอกสูตร ตับแหนมด้วย โอ้ บีบ บีบ ใส่ลง ปัก บรรยากาศ โอ้ย เปิดไฟมาก่อน ยังไม่เห็นป่ะ แซ่บรสจัดจัด มีของขวัญด้วย ใส่เลย มะเขือเทศ ปั๊บ ผัก มา ใส่เลย แซ่บ นี่แบบ พอได้อยู่เนี่ย น้ำแหนม นี่ ใส่รสใบสาคู มันหวานเอิ้นใบสาคู ปั๊บ ลงไป โอ้ เปื่อย เปื่อย ยังดีครับ เผาเลย จิ้มเข้าไปเลย แซ่บมาก สวัสดี เชือกถัก kps จับได้ปะ สุดยอด แดกผู้เดียวแบบนี้ นะปลาหอยปลาหอย นะครับ มันขึ้นหน่อย บายน้ำหอย เอาพอก่อน ยำแหนม ตักเข้าไป วันนี้ก็เห็ดกับเขาได้ ใส่เลย จวด ปาบ แตกหาย อีกบัดนี้ ตัว สับมาหน่อยนึง บางคนนี่ก็กิน วิทยาศาสตร์วัดมาละ จับคู่ใส่มะเขือเทศเลยสิ จิ้มเข้าไปหน่อยนึงปาบเข้าไป จับได้ เดี๋ยวไป จับมะเขือเทศเข้าไปมัน แซ่บเสยป่ะ กินไม่ได้คนตายหัวตายอยากไม่ได้ใส่มือ ลองมาชิมกินนี่แล้วกันนะ หวานหวาน ใช้ลงกันได้ไหม เปรี้ยวกว่า ใส่กระโปรงนะครับ ดีป่ะเนี่ย น้ำมันแล้วป่ะ แซ่บหลาย เด้อ หนัง ไก่แซ่บ โอ้ ฉีกฉีกฉีก เสียเนาะ ไก่อบโอ่ง สับได้นุ่ม นุ่มลึก ถึงเนื้อข้างใน นี่ว่าไว้หาของมากิน สู่กินไหมครับ นี่เริ่มอิ่มแล้ว ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามเชือกถัก kps นำเด้อนะครับ